มาดูตอนที่ เก้าจุดสอง นะครับการเมืองเศรษฐกิจไทย หก ตุลาคม หนึ่งเก้า ถึงรัฐบาล พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ หัวเรื่องคือ หนึ่ง ความขัดแย้งทางอุดมการณ์และเหตุการณ์ หก ตุลา สอง การดำเนินนโยบายรัฐบาลธานินทร์ไกรวิเชียรที่มีต่อคอมมิวนิสต์ และนักศึกษา สาม บทบาทของกองทัพกับการเมือง สี่ เศรษฐกิจการเมืองหลัง หก ตุลา หนึ่งเก้า ถึงรัฐบาล เกรียงศักดิ์ชมนันท์ นะครับ ความขัดแย้งทางอุดมการณ์ทางการเมืองมีส่วนทำให้เกิดเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ความขัดแย้งทางความคิดและอุดมการณ์ทางการเมืองเกิดจากกลุ่ม นิสิตนักศึกษา วงเล็บฝ่ายซ้าย และกลุ่มต่อต้านนิสิตนักศึกษาวงเล็บฝ่ายขวากลุ่มฝ่ายขวา ที่เกิดขึ้นหลัง สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก และเมื่อจอมพลถนอมกิติขจรและจอมพลประภาสจารุเสถียร เดินทางกลับเข้ามาประเทศไทย ทำให้กลุ่มนิสิตนักศึกษารวมตัวกันประท้วงต่อต้านที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และมีการแสดงละคร นำมาสู่ความไม่พอใจอย่างรุนแรงของกลุ่มฝ่ายขวา เนื่องจากมองว่าเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพขององค์รัชทายาท ทำให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงในช่วงเช้าวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะฮะ บทบาท ของกองทัพในรัฐบาลนายธานินทร์ไกรวิเชียร และพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ นะครับ พบว่ากองทัพมีบทบาทในการสนับสนุน ทั้งนายธานินทร์ไกรวิเชียรและพลเอกเกรียงศักดิ์ในการขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และเมื่อท่าทีของกองทัพเปลี่ยนไปโดยไม่ให้การสนับสนุนรัฐบาล ก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงผู้นำทางการเมืองของทั้งสองรัฐบาลทันทีเลย นะฮะ การดำเนินการทางเศรษฐกิจในช่วงหลัง เหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีลักษณะการดำเนินการตามกรอบของแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่สี่ คือมุ่งสร้างความเป็นธรรมทางสังคมภายใต้พื้นฐานของความมั่นคงแห่งชาติ โดยเน้นการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจของบุคคลให้ลดลง และเสริมสร้างสวัสดิภาพทางสังคมแก่คนส่วนใหญ่ทั้งนี้เพราะแนวคิดในการพัฒนาขณะนั้นสังคมให้การยอมรับและตระหนักถึงปัญหาสังคมและปัญหาการกระจายรายได้เป็นหลักนะครับ อันนี้ก็จบต่อมาเลยนะครับการเมืองและเศรษฐกิจไทยสมัยรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูรานนท์เลยนะฮะ รวมทั้งการขึ้นสู่อำนาจรวมทั้งการดำเนินการทางการเมืองนะแล้วก็ความสัมพันธ์ทางการเมืองกับเศรษฐกิจ นะครับ การขึ้นสู่อำนาจและกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญนะในใน สมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีที่ หลายช่วงหลายยุคเลยฮะรวมถึงแปดปีเลยนะครับ กลุ่มทหารที่มีความสำคัญ นะกลุ่มทหารมีความสำคัญอย่างไรต่อพลเอกเปรม แล้วก็ผมจะอธิบายให้ฟังถึงคำว่าประชาธิปไตยครึ่งใบเป็นอย่างไรนะครับ กลุ่มทหารหนุ่มหรือกลุ่มยังเติร์กนะครับมีความสำคัญ ต่อพลเอกเปรมโดยมีพล พันเอกมนูญนะลูกขจรเป็นหลักเลยนะฮะ เป็นกบฏถึงสองครั้งเลยนะฮะ เพราะว่ารัฐประหารไม่สำเร็จนะ กลุ่มทหารหนุ่มทีแรกก็สนับสนุนนะฮะสนับสนุนพลเอกเปรมนะคือกลุ่มยังเติร์ก เป็นผู้สนับสนุนให้พลเอกเปรมขึ้นดำรงตำแหน่งนายกแทนพลเอกเกรียงศักดิ์ซึ่งประสบปัญหาการบริหารการแผ่นดินในขณะนั้นนะครับ โดยตัวพลเอกเปรมได้รับการสนับสนุน การออกเสียงจากกลุ่มทหารหนุ่มที่ที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา และจาก การที่กลุ่มทหารหนุ่มประสานหัวหน้าพรรค ให้สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรหรือสส ออกเสียงเลือกพลเอกเปรม อีกทางหนึ่งด้วยนะฮะ เขาว่าประชาธิปไตยครึ่งใบเป็นอ่าเป็นการเมืองตลอดทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็คือตั้งแต่พศสองสิบถึงสามสิบนะ ถึงแม้ว่าจะมีการเลือกตั้งก็จริงแต่นายกรัฐมนตรี นะครับไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง นะ นายกรัฐมนตรีที่มีที่มา ใน ลักษณะนี้ก็คือพลเอกเปรมเป็นตัวอย่างไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับ แม่ทัพผบทบที่มีความสำคัญในช่วงนี้ก็อย่าลืมพลเอกอาทิตย์กำลังเอกนะครับ กลุ่มพลังนอกระบบราชการคืออะไรและมีความสำคัญต่อ รัฐบาลพลเอกเปรมอย่างไร ก็คือกลุ่มบุคคลที่ทำงานหรือประกอบอาชีพ ในภาคเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มนักธุรกิจที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับภาคการเมือง กลุ่มพลังนอกระบบราชการเหล่านี้มีความสำคัญต่อรัฐบาลพลเอกเปรมในแง่ที่เข้ามาเป็นนักการเมือง เพื่อจัดสรรผลประโยชน์และกลุ่มตน อของกลุ่มตนเองกับภาครัฐ และในแง่ที่เข้ามาผลักดันข้อเรียกร้องของกลุ่มตนเองต่อภาครัฐ ผ่านคณะกรรมการร่วมภาครัฐเอกเอกชนเรียกว่ากรอ เนี่ยสมัยพลเอกเปรมเนี่ยท่านต้องจำเรื่องกรอนะก็คือ ภาครัฐร่วมกับเอกชน นะครับ เกิดกรอขึ้นมา ตอนนี้ใช้เวลาไปสัก เท่าไหร่แล้วหกนาทีแล้วนะครับ สักครู่ก็ขออัปโหลดขึ้น ขึ้น YouTube นะครับ การดำเนินงานทางการเมืองของพลเอกเปรมมีจุดมุ่งหมายสำคัญคือ อ่า คือการส่งเสริมความสำคัญของสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ตัวอย่างการดำเนินงานที่สะท้อนความมุ่งหมายคือการแก้ไขปัญหาคอมมิวนิสต์ และการดำเนินงานเพื่อสดุดีสถาบันพระมหากษัตริย์ พลเอกเปรมช่วงนี้ก็มีการออกคำสั่งนายกรัฐมนตรี หกสิบหกทับสองสาม และ สองห้า ทำให้ผู้ที่เข้าป่าไปเป็นคอมมิวนิสต์กลับมาเขาเรียกว่าโครงการกลับมาพัฒนาชาติไทย นะครับทางลุงแล้วก็พวกพี่ๆลูกลุงผมก็ก็กลับมาในช่วงนี้แหละนะครับแล้วกลุ่มนี้ก็เข้ามีมามีบทบาททางการเมืองนะฮะในพรรคการเมืองต่างๆกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มที่เข้าป่ากลุ่มที่เข้าป่า ไม่ว่าจะเป็นจตุรนต์ฉายแสง ภูมิธรรมเวชยชัยอดิศรเพียงเกตนะฮะ เนี่ยชำนิศักดิเศษนะครับ รวมกลุ่มกลุ่มที่อยู่ในอายุตอนนี้นะครับ กลุ่มตรงนี้ก็อายุอยู่ประมาณหกสิบนะหกสิบกว่าเจ็ดสิบ นะครับ ต่อมาเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆนะครับ สรุปการดำเนินงานทางเศรษฐกิจของรัฐบาลพลเอกเปรม นะครับ ก็คือโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออก เออซึ่งผมกับลูกสาวกำลังจะเข้าไปทำเนี่ย Eastern Eastern Seaboard นะครับโครงการนี้มีวัตถุประสงค์สำคัญคือกระจายความเจริญออกสู่ต่างจังหวัด โดยรัฐบาลได้เลือกพื้นที่บริเวณอำเภอมาบตาพุดจังหวัดระยอง และอำเภอแหลมฉบัง ศรีราชาชลบุรีเป็นศูนย์กลางการพัฒนาอุตสาหกรรมในการตั้งนิคมอุตสาหกรรมขึ้นมา แต่ด้วยปัญหาเศรษฐกิจที่รุมเร้าประเทศ ในเวลานั้นทำให้โครงการนี้ยังเป็นเพียงแค่แผนการและ การก่อสร้างในระยะแรกเท่านั้น แต่มาสำลิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ในช่วงทศวรรษที่ สองห้าสามศูนย์ ก็คือตั้งแต่พศสามสิบถึงสี่สิบ สี่สิบ นะครับเมื่อไม่ ไม่กี่วันเนี่ยผมกับลูกสาวก็ผ่านนะครับก็มีความเจริญก้าวหน้ามากนะครับ จงยกตัวอย่างปัญหาทางการเมืองและเศรษฐกิจในสมัยรัฐบาลพลเอกเปรม แล้วก็วิเคราะห์ปัญหาว่ามีความเกี่ยวพันกับประเด็นทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจอย่างไรตัวอย่างเหตุการณ์ที่สะท้อนความเกี่ยวพันทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจก็เช่นการลดค่าเงินบาทครับ การลดค่าเงินบาทถึงแม้ว่าจะเป็นประเด็นปัญหาทางเศรษฐกิจ แต่ ก็ส่งผลในประเด็นทางการเมืองด้วยนั่นก็คือความไม่พอใจของกองทัพโดยเฉพาะบทบาทของพลเอกอาทิตย์กำลังเอก จนกลายเป็นความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างคนทั้งสอง ซึ่งแต่ก่อนนี้พลเอกอาทิตย์นะรุ่นน้องพลเอกเปรมก็ให้การสนับสนุนนะครับแต่ต่อมานะฮะ ก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์พลเอกเปรมก็เห็นว่าเป็นหอกข้างแคร่เลยฮะกลัวที่จะ พลเอกอาทิตย์เข้ามาเทียบรัศมีก็จัดการปลดเลยนะฮะเนี่ยในช่วงนี้เป็นอย่างนั้นนะครับ สาเหตุนะสาเหตุใดที่ทำให้พลเอกเปรมก็ต้อง ต้องรักษาดุลยภาพทางอำนาจกับกลุ่มที่มีบทบาททางการเมืองต่างๆให้มันสมดุลกันรักษาดุลยภาพ สาเหตุสำคัญนะ เนื่องจาก ตัวพลเอกเปรมเป็นนายกคนนอกไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเป็นนายกคนนอกทำให้ไม่มีฐานเสียงสนับสนุนจากสส อย่างแท้จริงนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งคือการเป็นรัฐบาลผสมหลายพรรค ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อเสถียรภาพรัฐบาล หลายพรรคก็มีความขัดแย้งต่อรองอะไรกันนะครับ เอาละตอนนี้ขออนุญาตอัปโหลดนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะในคลิปต่อไปครับ